อัจฉริยะน้อยใจ หนุ่มกรรชัยไม่น่าทำแบบนี้ กลายเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ไปออกรายการโหนกระแส วันที่ 23 มิถุนายน 2565 โดยในระหว่างการสัมภาษณ์นั้น ทนายตั้มเข้ามาในสตูดิโอและนั่งโต๊ะสัมภาษณ์ โดยที่นายอัจฉริยะไม่เคยรู้มาก่อนว่า ครั้งนี้ทนายตั้มจะเข้ามาร่วมโต๊ะด้วย และทางหนุ่มกรรชัยได้ชี้แจงว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการที่ทนายตั้มเข้ามาในสตูดิโอวันนี้ ด้านฝั่งแฟนคลับของนายอัจฉริยะมีอาการโกรธและไม่พอใจ ในการกระทำดังกล่าวของรายการโหนกระแส จึงเกิดแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ Twitter Save อัจฉริยะ โดยมีผู้ใช้งาน Twitter รายหนึ่ง ได้โพสต์ถึงรายการโหนกระแสวันนี้ว่า ถ้าหนุ่มกรรชัยควบคุมรายการไม่ได้ ปล่อยให้แขกที่ไม่ได้รับเชิญ เข้ามาไล่ต้อนแขกของตัวเองในรายการคราวหน้าก็อย่าเชิญลุงไปออกรายการโหนกระแส คนไทยกำลัง save ลุง ไม่ได้อยากเห็นลุง ถูกคนไม่มีมารยาทไล่ต้อน ทนายตั้มเข้ามาได้ยังไง ถ้ากรรชัยไม่ส่งหมายให้ กรรชัยห้ามไม่ให้ทนายตั้มเข้าห้องส่งได้ แต่ไม่ยอมห้าม อย่ามาแก้ตัว แฮชแท็กโหนกระแส แฮชแท็ก Save อัจฉริยะ แฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม พวกกู save ลุงมา4 เดือน กูไม่อยากดูภาพลุง ถูกคนไม่มีมารยาทไล่ต้อน เสียความรู้สึกชิบหาย กี่ครั้งแล้ว พิธีกรควบคุมรายการไม่ได้ มันเละเทะไปหมด กูเสียเวลาดูรายการโหนกระแส เพราะกูต้องการเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นกับแตงโม ไม่ได้ดูเพราะลุงอัจฉริยะหรือหนุ่มกรรชัย กูอยากเห็นความคืบหน้าในคดีแตงโม เข้าใจไหม แฮชแท็กโหนกระแส แฮชแท็ก Save อัจฉริยะ แฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม ถ้าหนุ่มกรรชัยควบคุมรายการไม่เป็น ไปดูรายการของพี่บุ๋มปนัดดาเป็นตัวอย่างค่ะ เชิญไปดูว่ามืออาชีพเป็นอย่างไร แล้วเคยเจอภาพอะไรแบบนี้ในรายการของพี่บุ๋มหรือเปล่า แฮชแท็กโหนกระแส แฮชแท็ก Save อัจฉริยะ แฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม โดยภายหลังการสัมภาษณ์หลังออกรายการโหนกระแสวันนี้ อัจฉริยะได้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ทั้งที่ผมต้องไปภูเก็ต ผมทิ้งตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะมาออกรายการนี้ ผมเสียความรู้สึก เอาผมมายำ สงสารผู้ชายคนหนึ่ง เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง แถมเอากระดูกมาแขวนคอ เพื่ออะไร อยากให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงไง น้ำตาเราร่วงเลยจริงๆ เอาผมมายำแบบนี้ ผมเสียใจมาก ทางรายการไม่น่าทำแบบนี้กับผม ผมเสียความรู้สึก พี่หนุ่มไม่น่าทำแบบนี้กับผม ต่อไปคงไม่มีอีกแล้ว ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ผมมาโดนรายการโหนกระแสเอามายำเนี่ย ถ้าไม่มีการเตรียมตั้มมาก่อนไม่มีการเตรียมอะไรมาก่อนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมมองตรง เมียผมเขามีความรู้สึกครอบครัวผมมีความรู้สึกเสียใจ ผมพูดตรงว่า เราก็เสียใจนะครับว่า สิ่งที่เราโดนวันนี้มันคือความเจ็บปวด เจ็บปวดทั้งเสียเงินเจ็บปวดทั้ง เราก็ไม่รู้แม่เขาจะมาถอนคดีวันไหนนะ เราอยากทำคดีนี้ให้สำเร็จเนี่ยนะครับทุกๆคดีที่เราทำมาแล้วไม่เคยมีปัญหา มีคดีแตงโมนี่แหละ นะผมเจ็บปวดมากแล้วก็เสียความรู้สึกมาก